วอชิงตันเนี่ยเป็นผู้เล่นของสโมสรเชลซีในปัจจุบัน ปล่อยให้สโมสรซานโตสยืมตัว โชคดีของเขาละ เพราะสเต็ปเทพเนย์มาร์อยู่ที่นั่นนะครับ เดวิดวอชิงตันนะครับกำลังจะตรวจร่างกายกับสโมสรซานโตสในรูปแบบการยืมตัว ประเด็นสำคัญคือนะครับตอนนี้นะครับเดวิดวอชิงตันเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวกับซานโตสเรียบร้อย และดูเหมือนว่านะครับในพอดแคสต์ฟาบริซิโอโรมาโนนะครับได้ออกมารายงานนะครับว่าการตรวจร่างกายทางการแพทย์ของเดวิดวอชิงตันที่ซานโตสจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เอกสารที่จำเป็นทั้งหมดพร้อมแล้ว การส่งตัวเดวิดวอชิงตันส่งกลับบ้านเกิดนั้น เป็นเรื่องของการยืมตัวชั่วคราว เดวิดวอชิงตันนะครับจะได้ยืนเคียงข้างสเต็ปเทพเนย์มาร์นี่คือความฝันของเด็กๆเลยนะครับ